Mission to Pluto Podcast. Let's get out of your orbit.
Sport Journey ที่ไหนมีกีฬาที่นั่นมีวัฒนธรรมกับผมโจอี้ชัยยุทธ Brought to you by Number 24 ตัวแทน Shutterstock ประเทศไทย Your One Stop Intelligent Creative Platform สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Sport Journey กับผมโจอี้ชัยยุทธนะครับสัปดาห์นี้เนี่ยมาแบบใหม่ให้ได้เห็นหน้าเห็นตาคนเล่ารวมถึงผมก็จะมีภาพประกอบกับเรื่องราวที่วันนี้ได้เตรียมมา เพื่อที่จะได้เพิ่มอรรถรสและก็ความสนุกในการรับชมรับฟังกันมากยิ่งขึ้นถ้าใครที่กำลังชมอยู่หรือว่าฟังอยู่ทางช่องทางอื่นๆอาจจะลองเปลี่ยนมาฟังทาง YouTube กันได้นะครับจะได้เห็นภาพประกอบรวมถึงพูดคุยคอมเมนต์กับรายการของเราได้วันนี้เรื่องที่จะนำมาฝากกันนะครับเป็นเรื่องของชุดแข่งแล้วก็ชุดลำลองที่เป็นประเด็นดราม่าบนโลกโซเชียลนี่แหละครับเป็นชุดที่นักกีฬาชาวไทยเนี่ยใส่ไปงานโอลิมปิกที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นครับประเด็นดราม่าเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ยังไม่ได้มีการแข่งขันเลยนะครับเริ่มตั้งแต่พิธีเปิดโอลิมปิกกันเลยถ้าใครที่ได้ชมพิธีเปิดโอลิมปิกเนี่ยจะเห็นว่านักกีฬาในแต่ละชาติเขาก็จะสวมใส่ชุดลำลองเป็นชุดสบายๆที่บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของประเทศนั้นๆมีการดึงสีของธงชาติหรือว่าสีประจำชาติมาดีไซน์เป็นแนวแฟชั่นหน่อยช่วยให้นักกีฬาของเขาเนี่ยดูดีมากยิ่งขึ้นมันก็เลยมีการเปรียบเทียบเกิดขึ้นในแต่ละชาติครับว่า ประเทศไทยของเราทำไมถึงออกมาเป็นแบบนี้แต่ก่อนที่จะให้ไปดูชุดของประเทศไทยผมจะพาไปดูชุดของชาติอื่นๆก่อนที่เขาใส่เดินขบวนเข้ามาในพิธีเปิดโอลิมปิกนะครับไปดูชุดของสหรัฐอเมริกาหรือว่า USA ครับเป็นชุดสีกรมท่านี่มาในชุดลำลองที่ใส่เหมือนเป็นสูท blazer เป็นเสื้อลายข้างในซึ่งอเมริกาเนี่ยออกแบบโดยโปโลลาฟลอเรนดูดีทันสมัยเลยเนาะอ่ะมาดูที่ของฝรั่งเศสกันบ้างลาคอสครับนี่ก็มีการถ่ายชุดเป็นแนวแฟชั่น street หน่อยเท่มากเยอรมันก็ออกแบบโดย Adidas แบรนด์ชั้นนำของโลกครับมาดูที่อิตาลีกันบ้างครับอิตาลีเนี่ยได้มีการนำสีธงชาติของอิตาลีมาสกรีนตรงบริเวณท้องของนักกีฬาของเขาเนี่ยก็ออกแบบได้สวยงามสีขาวตามสไตล์เลยนี่ออกแบบโดย EA7 Emporio Armani มาดูประเทศใกล้เคียงกันบ้างดีกว่านะครับอย่างประเทศเกาหลีใต้นะประเทศที่แหมขึ้นชื่อในเรื่องของซีรีส์เกาหลีแต่ว่าชุดของเขาเนี่ยก็ไม่แพ้ซีรีส์เกาหลีเรื่องไหนๆเลยเพราะชุดของเขาดูดีมาแล้วก็เป็นสีพาสเทลนะครับเป็นสูทสีเขียวมิ้นท์มีเนคไทที่ดึงสีธงชาติเกาหลีเข้ามาสอดแทรกมีหมวกใส่เข้ามามันดูชิคๆมันดูทันสมัยดูเก๋มากโอ้ดูเท่มากเลยครับ คราวนี้ครับดราม่าครับมาดูที่ ประเทศไทยของเรากันบ้าง หลังจากที่ดูหลายๆประเทศเราเห็นแล้วว่ามันมีความแฟชั่นมีเอกลักษณ์ต่างๆที่ดึงมาทำให้นักกีฬาของเขาดูดีขึ้นแต่ประเทศไทยครับมีคนทำรูปออกมาครับว่าชุดในปี 1988 งานโอลิมปิกปีนั้นกับปี 2021 ปีล่าสุดนี้เนี่ยชุด 2 ปีที่มันห่างกันเนี่ย30 กว่าปี 1988 กับ 2021 ชุดแทบไม่มีการแตกต่างใดๆเลยนะแม้ว่าจะผ่านมา 30 ปีแล้วก็ตามมีคนนำภาพเปรียบเทียบแล้วบอกว่าจะกี่สิบปีเราก็อนุรักษ์ทุกอย่างไว้เหมือนเดิมแม่มันเจ็บปวดเหมือนกันนะเขาคอมเมนต์กันครับว่ามันดูเชยมากๆเลยชุดปัจจุบันที่เป็นสแล็กกางเกงสีดำกับสูท blazer ตัวใหญ่ๆสีเทามีเนคไทลายธงชาติหรือว่าผู้หญิงก็จะเป็นผ้าพันคอต่างๆมันดูไม่ทันสมัยเลยมันดูไม่สามารถเสริมบุคลิกภาพให้นักกีฬาของเราเนี่ยโดดเด่นและดูแฟชั่นดูร่วมสมัยมันเหมือนกับว่าประเทศเราหยุดไว้เมื่อ30ปีที่แล้วอะไรอย่างนั้นคนพูดถึงขนาดนี้มีการโยงการเมืองเข้ามาต่างๆแล้วก็มีคนพูดอีกว่าจริงๆแล้วประเทศเราเนี่ยครับมีดีไซเนอร์คนออกแบบแฟชั่นเก่งๆเยอะมากโกอินเตอร์ไกลๆระดับโลกร่วมงานกับแบรนด์ดังๆทำไมถึงไม่ดึงดีไซเนอร์ต่างๆดังๆของคนไทยเนี่ยมาร่วมออกแบบในชุดประจำชาติของเราที่ใส่ไปเดินลำลองในพิธีเปิดทำไมถึงไม่ทำแล้วก็ประเทศเราเนี่ยดังมากเรื่อง Bangkok Fashion Week ที่จัดกันทุกปีก่อนโควิดนะครับ ก็เลยมีการเปรียบเทียบเกิดขึ้นว่าทำไมถึงไม่ดึงศักยภาพแฟชั่นมาใส่ให้นักกีฬาเราเพราะว่าเวลาที่เราได้แต่งตัวดีๆเนี่ยมันทำให้เรามั่นใจมากขึ้นนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของรสนิยมซึ่งแต่ละคนก็จะชอบไม่เหมือนกันแล้วแต่ความเห็นของคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเลยแต่นี่ก็เป็นดราม่าที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลที่ผมนำมาฝากกัน แต่ว่าดราม่าเนี่ยมันยังไม่ได้จบเพียงเท่านี้ครับหลังจากชุดลำลองพิธีเปิดโอลิมปิกไปแล้วมาดูชุดแข่งกันบ้างกีฬาที่ถูกพูดถึงมากที่สุดก็คือแบดมินตันครับน้องเมรัชนกอินทนนท์ตัวความหวังของชาติไทยของเราชุดแข่งที่น้องเมย์ใส่ครับขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับเป็นแบรนด์ Grand Sport นะครับซึ่งสนับสนุนชุดกีฬาโอลิมปิกของประเทศไทยเนี่ยมาอย่างยาวนานนี่เป็นชุดสีเหลืองให้ดูดีไซน์ก่อนคนมองว่าดีไซน์เนี่ยมันดูค่อนข้างล้าสมัยไม่ได้มีเปลี่ยนแปลงอะไรจากเมื่อ10ปีที่แล้วนะครับชุดค่อนข้างจะตัวใหญ่เป็นเหมือน free size เหมือนประมาณว่าทุกคนจะได้ใส่ไซส์นี้เหมือนกันหมดเลยทั้งๆที่น้องเมย์เนี่ยน่าจะเป็นผู้หญิงไซส์ S แต่ตัวนี้เหมือนจะไซส์ L ทำให้มันดูโคร่งเทอะทะไม่คล่องตัว แล้วก็อย่างที่3เลยอย่างสุดท้ายเลยเขามองว่าชุดไม่ได้เสริมให้เหมาะกับชนิดกีฬาที่น้องเมย์แข่งขันถ้าใครที่เคยตีแบดหรือว่าเกี่ยวกับเทนนิสหรือว่าต่อยมวยเนี่ยเราจะต้องใช้หัวไหล่เยอะมากถ้าเสื้อที่มันมาดึงรั้งหัวไหล่ออกกำลังออกแขนไม่ได้เต็มที่วงสวิงแขนอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้เราเหมือนโดนแรงเสียดทานเนี่ยความแรงในการตบก็จะน้อยลงไปอันนี้หลายคนเขาวิเคราะห์กันมานะครับ แล้วก็พูดถึงว่า ชุดเนี่ยมันควรจะดีไซน์ให้มันทันสมัยมากกว่านี้ไหมทีนี้ครับก็เลยมีทัวร์ไปลงแบรนด์อย่างแกรนด์สปอร์ตเกิดขึ้นไปลง สมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทยมีคนวิจารณ์มีคนด่าเรื่องนี้เยอะมากเพราะว่าในแมตช์ที่มีการแข่งขันครับ น้องเมย์ครับแพ้ไปก่อนเซตแรกครับ หลายคนก็บอกว่าโอ้โหมันต้องลุ้นเลยในการแข่งขันกับมาเลเซียว่าเซตแรกเนี่ยมันมีปัญหาหรือเปล่าถ้าใครได้ชมสดน้องเมย์จะมีการถกแขนเสื้อแบบนี้ขึ้นตลอดเวลาครับ เสิร์ฟไปตบไปเสร็จแล้วก็ต้องมาดึงแขนเสื้อตลอดมันดูเหมือนแบบมันดึงสมาธินักแข่งดึงสมาธิผู้เล่นทำให้ผู้เล่นเนี่ย ไม่สามารถโฟกัสกับการแข่งขันได้อย่างเดียวจริงๆแล้วอุปกรณ์กีฬาผมมองว่ามันจะช่วยทำให้นักกีฬาเรามั่นใจมากขึ้นแล้วก็ช่วยอำนวยความสะดวกให้เราดึงศักยภาพออกมาได้มากที่สุดไม่ว่าจะเป็นรองเท้าที่สวมใส่การเคลื่อนไหวร่างกายเสื้อที่ดูดซับเหงื่อและระบายให้แห้งได้เร็วยืดหยุ่นสูงทำให้ตี และอย่างสุดท้ายก็คือเรื่องความสวยงามการออกแบบต่างๆมันจะช่วยเอื้อประโยชน์กับนักกีฬาของเราและก็แบตไม้แบดมินตันที่ใช้นะครับทุกอย่างมันเป็นองค์ประกอบทั้งหมดที่จะช่วยเสริมนักกีฬาของเราให้ไปได้ไกลที่สุดนะครับ ทีนี้เขาก็เลยมีการดราม่ามีการพูดถึงและอย่างที่ผมบอกว่าทัวร์มันลงฮะ ถึงขนาดที่ว่า Grand Sport เนี่ยเขาเปิด Facebook ขึ้นมานะครับมี Facebook ของเขาแล้วก็เปิดแบบสอบถามให้คนเข้ามาพูดคุยคอมเมนต์เกี่ยวกับชุดกีฬาที่เขาออกแบบคนก็ไปด่าไปว่าโอ้เชยมากไม่ทันสมัยไม่ปรับปรุงไม่เปลี่ยนแปลงไม่ออกแบบให้เข้ากับชนิดกีฬาต่างๆหลายความคิดเห็นมากๆซึ่ง Grand Sport ผมมองว่าใจมากๆเลยนะแล้วก็มีความ ใจกว้างมากๆคือกล้าที่จะเปิดให้คนเนี่ยมาคอมเมนต์พูดคุยกับเขาและก็น้อมรับฟังน้อมรับคำวิจารณ์และจะนำไปปรับปรุงแก้ไขทีนี้ครับทั้งสองฝ่ายได้มีการพูดคุยกันระหว่างสมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทยกับ Grand Sport ที่เป็นผู้สนับสนุนหลักของเรานะครับ ว่า Grand Sport จะสามารถรีบแก้ไขเสื้อได้ไหมเปลี่ยนแบบเสื้อแล้วรีบส่งมาให้ทันก่อนที่น้องเมย์จะแข่งในอีกวัน2วัน แต่ Grand Sport ต้องแจ้งว่าทำให้ไม่ทันจริงๆในวัน2วันเนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้จริงๆอีกทั้งจะไม่มีใครที่จะนั่งเครื่องบินเอาเสื้อเนี่ยมาส่งให้น้องเมย์ได้ทันเวลา สมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทยก็คิดครับว่าเอาละถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราจะแก้ไขปัญหายังไงดีให้พี่น้องชาวไทยสบายใจ ก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่าอ่ะเรามีอีกแบรนด์ยี่ห้อนึงก็คือโยเน็กเป็นผู้สนับสนุนน้องเมย์แล้วก็สมาคมแบดมินตันของประเทศไทยของเรา ก็เลยได้มีการพูดคุยครับว่าให้ปรับเปลี่ยนชุดขึ้นมาใหม่ก็เลยได้ออกมาเป็นชุดใหม่ให้ได้เห็นกันนี่ฮะเป็นชุดสีน้ำเงินปกคอสีขาวคาดอกขาวเขียวและมีธงชาติไทยตรงที่หน้าอกซ้ายครับ แต่สังเกตดีๆครับว่าจะไม่มีโลโก้โยเน็กหรือว่าโลโก้ยี่ห้อเพื่อเป็นการให้เกียรติแบรนด์อย่างแกรนด์สปอร์ตที่เป็นผู้สนับสนุนหลักนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทยนะครับที่ฟังเสียงพี่น้องคนไทยแล้วก็อยากให้ปรับปรุงแล้วก็ปรับปรุงจริงๆครับ2เลยต้องขอขอบคุณแบรนด์แกรนด์สปอร์ตที่ใจกว้างมากๆรู้ว่าตัวเองทำไม่ทันเปลี่ยนไม่ทันแต่อยากให้คนไทยสบายใจเพื่อที่จะได้ส่งให้นักกีฬาของเราเนี่ยไปได้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ จริงๆแล้วแกรนด์สปอร์ตไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับเขาก็ไม่ได้ผิดสัญญาอะไรแต่เขาทำให้ทุกคนสบายใจและใจกว้างมากๆให้โยเน็กเข้ามาทำแทน โยเน็กก็ใจกว้างต่อเลยทำให้โดยที่ไม่ต้องมีโลโก้ของตัวเองขึ้นในขณะที่น้องเมย์ใส่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นการร่วมมือร่วมใจกันทั้ง3ฝ่ายซึ่งส่งผลครับในการประเดิมชุดแรกที่น้องเมย์สวมใส่แมตช์แรกเลย ต้องบอกว่าแมตช์นี้ที่น้องเมย์ใส่ไป ทะลุเข้าถึงรอบ8คนสุดท้ายได้อย่างสบายๆประเดิมชุดแรกนะครับชนะอินโดนีเซีย2เซตรวดแบบที่เราไม่ต้องลุ้นเลยสบายใจกันมากๆหลังจบเกมเนี่ยน้องเมย์ก็ได้มีการลงขอบคุณใน Instagram ว่าขอบคุณชุดใหม่กับโยเน็กด้วย thank you for support นะครับแต่น้องเมย์ก็ได้ออกมาให้ความเห็นกับเรื่องนี้นะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมย์จะใส่ชุดอะไรก็ได้แล้วแต่ผู้ใหญ่จะจัดให้เลยมันไม่ได้มีผลต่อการแข่งขันหรอกเพราะว่าเมย์ก็ใส่แกรนด์สปอร์ตมาตั้งแต่ รอบแรกๆแล้วก็ไม่ได้อยากให้มีประเด็นดราม่าคือผมก็ไม่ได้อยากให้มีประเด็นแบบนี้เกิดขึ้นเพราะบางทีมันจะไปดึงสมาธิของผู้เล่นของเราทำให้ไม่สบายใจแล้วก็เป็นเหมือนเป็นการรบกวนอะไรประมาณนี้ หลังจากน้องเมย์เข้าสู่รอบ8คนสุดท้ายนะครับน้องเมย์จะไปเจอกับไทซื่ออิงซึ่งเป็นมือหนึ่งของโลกจากไต้หวันถือว่าเป็นคู่ปรับเก่าแล้วก็เป็นงานยากมากๆของน้องเมย์แล้วจริงๆแมตช์นี้ก็ได้มีการแข่งขันกันไปแล้วนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา30กรกฎาคมกับชุดใหม่ที่น้องเมย์ใส่ด้วย เซตแรกครับน้องเมย์สามารถเอาชนะไปได้ก่อนแต่ว่าใน2เซตสุดท้ายต้องบอกว่าน้องเมย์พลาดท่าครับแพ้ไปรวมทั้งหมด2-1 เซตตกรอบ8คนสุดท้ายครับรู้สึกว่าเจ็บใจมากๆแล้วก็ถ้าใครได้ดูเนี่ยมันสูสีกันมากๆแบบ สวนกันไปสวนกันมาคือแพ้แบบน่าเจ็บใจแล้วน้องเมย์ก็คงเจ็บใจตัวเองมากๆหลังจากแพ้เสร็จปุ๊บน้องเมย์เดินเข้าไปกอดกับโค้ชผู้ฝึกสอนนะครับแล้วก็ร้องไห้ออกมาแบบปล่อยโฮเลยผมเห็นแล้วผมก็ใจสั่นเพราะว่า ผมได้สัมภาษณ์น้องเมย์ก่อนที่น้องเมย์จะไปแข่งที่โอลิมปิกด้วยแล้วน้องเมย์ก็ค่อนข้างจะ รับความคาดหวังจากคนไทยมามากเลย ทุกคนทราบดีครับว่าน้องเมย์เนี่ยมาโอลิมปิกหนนี้เนี่ยเป็นรอบที่3แล้ว แล้วในครั้งหน้านะครับโอลิมปิกครั้งหน้าครั้งที่4ของเธอเนี่ย เธอจะอายุครบ29ปีแล้วครับในงานโอลิมปิก2024อีก3ปีข้างหน้านะครับที่จะจัดขึ้นที่ปารีสฝรั่งเศสและน้องเมย์ก็คิดว่าในครั้งหน้ามันอาจจะเป็นครั้งสุดท้าย คือคนไทยก็คาดหวังว่าน้องเมย์ด้วยความที่เคยเป็นมือหนึ่งของโลกมาก่อนแล้วก็มีความเก่งในเรื่องของแบดมินตัน น่าจะทำให้เราคว้าเหรียญรางวัลแบดมินตันหญิงมาได้นะครับแต่ว่าที่ผ่านมาก็มักจะตกรอบ8คนรอบ16คนตลอดแต่ทั้งหมดทั้งมวลครับน้องเมย์เต็มที่แล้วก็พยายามสุดความสามารถแล้วจริงๆมันอาจจะมีความกดดัน จากความหวังของหลายๆคนแล้วก็กดดันในตัวเองด้วยยังไงเนี่ยผมอยากให้ทุกคนที่ได้รับชมรับฟังเนี่ย เชียร์น้องเมย์ให้กำลังใจเธอด้วยเพราะจริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือสภาพจิตใจของนักกีฬาในการแข่งขันนะครับ นี่ก็คือเรื่องราวที่วันนี้ผมได้นำมาฝากกันนะเป็นดราม่าที่พูดถึงเรื่องของประเด็นชุดลำลองของนักกีฬาทีมชาติไทยแล้วก็ชุดการแข่งขันแบดมินตันน้องเมย์ยังไงอีก3ปีข้างหน้าเชียร์เธอกันด้วยให้กำลังใจเธอกันด้วยนะครับนี่คือเรื่องราวที่วันนี้ผมโจอี้นำมาฝากกันหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับมีคอมเมนต์พูดคุยอะไรพูดคุยกันได้ในช่องทาง YouTube แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะครับ Shutterstock ที่มี Number 24 ผู้ที่เป็นตัวแทน Shutterstock แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยที่จะให้บริการนะครับค้นหาสิทธิการใช้งานค้นหาวิดีโอและเพลงตามแต่คุณต้องการทำให้ Shutterstock Music และ Shutterstock Video เป็นบริการที่คุ้มค่ากับสายคอนเทนต์มากๆเลยครับและต้องขอขอบคุณ แบรนด์ที่อยู่ตรงหน้าตลอดทั้งรายการเซเลนีครับโลชั่นและเจลอาบน้ำกลิ่นน้ำหอมคอลเลกชัน Love Story ให้คุณมีผิวหอมพร้อมบำรุงติดทนนานตลอดทั้งวันกลิ่นน้ำหอมมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนำเข้าจากประเทศอังกฤษเลยนะครับแล้วก็หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่วัตสันทุกสาขาวัตสันออนไลน์และ 1948beauty.com สุดท้ายที่สุดขอบคุณคุณผู้ชมสำหรับการรับชมติดตามยังไงในครั้งหน้าติดตามให้ดีนะครับว่า Sport Journey และผมโจอี้จะนำเรื่องราวกีฬาอะไรมาฝากห้ามพลาดเลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่สวัสดีครับ Sport Journey ที่ไหนมีกีฬาที่นั่นมีวัฒนธรรมกับผมโจอี้ชัยยุทธ Presented by Number 24 ตัวแทน Shutterstock ประเทศไทย